สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูพัดลมไอเย็น EVAP ใหญ่ยักษ์ทำความเย็นในพื้นที่ใหญ่ๆ แก้ไขปัญหาอากาศร้อนกันครับ ที่เห็นนี่ก็จะเป็นลักษณะเหมือนคลังสินค้านะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ขายของสินค้าเบ็ดเตล็ด พวกเครื่องมือต่างๆ เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องจักร เครื่องอุปโภคบริโภค ตลอดจนถึงเครื่องมือในการเกษตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพัดลมที่เป่าลมเย็นได้ประมาณ 15-20 เมตรเลยนะครับ เราติดตั้งตามพื้นที่ความยาวของตัวพื้นที่ เป่าลมเย็นไปถึงตรงกลางได้อยู่ประมาณ 30 เมตรนะครับ ที่เห็นนี่เป็นด้านหลังครับ เป่าเข้ามาบริเวณด้านหน้า ก็จะเป่าลมได้อีกประมาณ 20 เมตร รวมแล้วพัดลม 2 ตัวนี้ทำความเย็นอยู่ประมาณ 40-50 เมตรเลยนะครับ เหมาะสำหรับพื้นที่ขนาดใหญ่ที่ติดแอร์ไม่ได้ครับ อันนี้เราก็ทำความเย็นให้กับลูกค้า เพื่อประสบการณ์ใหม่ที่ลูกค้าได้รับ แล้วก็พนักงานขายคนที่ทำงานอยู่บริเวณพื้นที่ตรงนี้ต้องจัดของเรียงของก็จะได้รับความเย็นไปด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะนำพัดลม EVAP นี้ไปแก้ไขปัญหาอากาศร้อนก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ มีข้อมูลมีรูปถ่ายมีอะไรให้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีเงินใช้ครับ